ข่าวลือเกาเหลากัน โป๊ปเบลล่าคู่จิ้นจากพรหมลิขิตแรงเชียร์ให้ขยับเป็นคู่จริง แต่ชาวเน็ตจับสังเกตพร้อมตั้งคำถามทำไมพระนางไม่โปรโมทละครด้วยกันเลย ทำเอาชาวเน็ตต่างจับสังเกตอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวกับงานวันเกิดของนางเอกสาวเบลล่ารานีที่มีผู้จัดและนักแสดงละครพรหมลิขิตเดินทางมาร่วมเซอร์ไพรส์และอวยพรวันเกิดเบลล่าจากภาพต้องบอกว่ามาเกือบครบจริงๆแต่ในเฟรมไม่มีพระเอกคู่จิ้นอย่างโป๊ปธนวัฒน์แต่อย่างใด และก่อนหน้านี้โป๊ปเบลล่ามีข่าวลือออกมาว่าทั้งสองคนเกาเหลากันเบาๆสืบเนื่องจากไม่มีภาพของพระเอกนางเอกร่วมเฟรมโปรโมทละครด้วยกันสักเท่าไหร่และข่าวต่างๆดูเหมือนจะตอกย้ำว่าเป็นความจริงหรือไม่ เพราะในงานที่มีเบลล่าเดินสายโปรโมทละครก็ไม่มีโป๊ปมาออกงานคู่กัน จากนั้นมีชาวเน็ตแฟนคลับได้เข้าไปถามกลางไอจีของนุ่นรมิดาที่ลงภาพโปรโมทละครด้วยคำถามที่ว่าขอถามค่ะพี่นุ่นพระนางเกาเหลากันหรือเปล่าคะพักหลังๆไม่โปรโมทละครไม่ร่วมงานต่างๆเลยเกิดอะไรขึ้นคะซึ่งนุ่นก็ได้เข้ามาตอบไว้ว่าไม่เลยค่ะทุกอย่างปกติดีโป๊ปค่อนข้างเหนื่อยจริงๆค่ะเขาเล่น 30 TH และเขาอยู่ในกองละครมาเป็นเวลานานพอละครจบแต่ละคนก็อยากทำอะไรชดเชยในการล่วงเวลาที่เราทำงานมาหนักค่ะ โดยเฉพาะโป๊ปกับเบลล่าเขาหนักจริงๆเรียกว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวหลังจากที่แฟนคลับก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใน IG ของพลอยผู้จัดการของเบลล่าหลังได้ลงคลิปวันเกิดของนางเอกสาวซึ่งแต่ละคนได้สอบถามอย่างหนักหน่วงเหมือนกันว่าไม่เห็นโป๊ปมาอวยพรวันเกิดเบลล่าและคอมเมนต์หนักเช่นกันอาทิ ส่วนแฟนคลับบางคนก็ได้เข้ามาอธิบายว่าโป๊ปน่าจะเหนื่อยและอยากพักจริงๆและอาจจะไปใช้เวลานี้ไปปฏิบัติธรรมนั่นเอง ทั้งหมดต้องให้ทั้งคู่ออกมาเปิดใจเองจะดีกว่านะจ๊ะซึ่งอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้